มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา แสดงว่าคุณนี่ก็ชอบเรื่องเพลงมากๆเลยนะพี่ตี
โอ้ผมอยู่วงลูกทุ่งมาก่อน
เฮ้ยอยู่วงอะไรมาพี่
เอกพจน์วงหน้าครับ
โอ้ยที่ร้องเพลงอะไรนะ
มาดันถูกลุก ไม่เอานะ เจ็บนะ
เพลงอินโด
อินโดนีเซีย
โอ้ย
เคยอยู่ลูกทุ่งไหมคุณนุ้ยเคยอยู่ลูกทุ่งไหม
สอนชัย
นี่ไง
ใช่ไหมพี่เซียนไอเพลงอะไรนะจูบไม่ใส่น้ำตาล
จูบไม่หวาน แล้วก็พี่เป้าสายวิทยา
อ๋อรักเธอเท่าฟ้า
เท่าฟ้าเลยอันนี้ก็เพลงลูกทุ่งนี่มันมีความหมาย
มีความหมายอยู่แล้ว
มันเป็นอะไรที่ไพเราะ
เราชอบลูกทุ่งมาก แต่พวกนี้
พวกผมโตมากับสตริง
ใช่ครับ
อ้าวเฮ้ย
เด็กรุ่นใหม่ ครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่แต่งตัวแบบสตริงแล้ว
นี่ไงนี่ไงตลกมีตักเจาะนี่
ใช่เนี่ยข้างในไง
ชุดทีมเป็นชุดทีมครับ
เสื้อกะโหลก
เสื้อกะโหลก
กางเกง
กะลาน่า
วงกะลา
ใช่ใช่ผมชอบวงกะลาสตริงไง
โอ้โหรองเท้านี่รปภใช่ไหม
ยิ้มเขาไม่ใส่เนี่ย
underground พี่ มีท่าน
บอกเข้าไปเอ้ยด็อกเตอร์อะไร
ด็อกเตอร์มนตรี
ซื้อสบู่แล้วก็แถม
ด็อกเตอร์มาร์ติน
พวกผมชอบแนวสตริงมาก
สตริงเหรอ
สตริงมันมีความสุข
ไปอยู่ทางนู้น
เอานี่พี่
ไปนู่นเลยไป
ไป
อะไรอะ
ชอบสตริงก็ไปนู่น
สตริงนี่เวลาฟังมันสนุกสนานลูกทุ่งฟังแล้วมันจะหลับอะครับแบ่งฟังกันเลยนะ
ลูกทุ่งดีกว่าเว้ย
สตริงดีกว่า
เว้ย
และสตริงดีกว่ายังไงลูกทุ่งน่ะดีกว่า
โอ้โหบอกตรงนะครับลูกทุ่งเนี่ยแต่งเพลงนะมันดูงงๆ
ใช่สับสนมากเลย
งงยังไงยกตัวอย่าง
ยกสักเพลงนี้
เอาสักเพลงนี้
เอาสักเพลง
ไอ้ฉันธนาที่รัก
ร้องกับพอดีอะรักชาติสิริชัยร้อง
แต่มันไม่ make sense ไงพี่
make sense คืออะไรวะ
มันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะมันแบบว่ามัน ไม่ contrast อ่ะมันแบบมัน
อะไรไอ้ contrast ที่ว่าแบบเป็นเกมที่ว่าเหมือนแลมโบ้
อันนั้นคอนทรา
คอนทราไหนอะ
เราลูกทุ่ง
นี่ลูกทุ่งเขาเล่น
แค่นี้มันก็ประนามเราแล้ว
ฟังเนื้อเพลงให้ดีนะ
มันยังไงฉันธนาที่รัก
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า ดูดิ ปิดไฟแล้วใส่ก่อนมันจะมองเห็นก่อนได้ไง แค่นี้ยังไม่พอ
ยังไงวะ
นั่งเขียนจดหมายจะส่งให้ไปละโรงงานทอผ้า
โอ้ย
เนี่ยไฟมืดๆดูมันนั่งเขียนจดหมายแน่
คนตาบอดเว้ย
เฮ้ย
เขียนในที่
เหรอไม่ make sense
เท่านั้นยังไม่พอส่งไปที่ไหน
ส่งไปโรงงานทอผ้าดึกดึกดื่นดื่นทำไมไม่นอน
มีเพลงอะไรอีก
มี
แค่นี้เอง
อะไรนะหลบเลียแพ้ใจหายบาดแผลแผลตัวเองมันยังเลียอยากรู้ว่าคนหรือแมว
หาไอ้สำลีไม่ทันเว้ย
ยังมีอีก
เพลงอะไร
กลางดงควันปืน
แต่ละแต่แต่ละ
ที่เฝ้าเยินสู้เราร้าย
แต่ละ
ปกติ
ได้รับจดหมายนี่เห็นไหมลูกกระสุนเต็มไปหมดมันยังสดจดหมายได้อยากรู้ห้อยพระอะไรวะ
เขาหลบไปให้เว้ย
บ้าน
น้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่ฝั่งนี้
หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีได้ฟังนะหัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีแสดงว่าไปมาหาสู่กันได้
ก็หัวสะพานชนกัน
แต่มันมีอยู่ท่อนหนึ่งอะดิมันฟังแล้วงงๆทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองเอ๊ะมันจะว่ายน้ำทำไมในเมื่อบอกว่าหัวสะพานชนกันไปหากันก็ได้ครับ
เดินไปมันจีบกันง่ายว่ายน้ำไปมันรักอมตะเว้ย
แล้วจมน้ำตายเลย
เฮ้ยเขามีห่วงยาง
โอ้ยไม่อยากจะพูด
แล้วสตริงมันอ่ะ
สตริงนะบอก
สู้มันพี่สู้มัน
แต่งง่ายอ่ะ
แต่งง่าย
สตริงเพลงอะไรไม่รู้แต่งคำคำเดียวก็เป็นเพลงแล้ว
เพลงไหนพี่
อัศนีวสันต์
ร้องไง
นอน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 โอ้โหนี่จะครึ่งเพลงแล้วไม่รู้เลยว่านอนอยู่ตรงไหนจะจบเพลงอยู่แล้ว
เยี่ยมเลยเป็นไง
เออ
เดาเดา
อะไร
ถ้าจะย้อนไปเก่าๆขนาดนี้นะมอกระจาย
เฮ้ย
เพลงนี้ร้องไปได้ยังไง
เพลงไหน
เพียงเธอหลับตา เพียงเธอหลับตาหลับตาหาจะเจอไหม
แล้วก็มีต่อจะปรากฏกายหน้าเธอฮะเป็นผีเหรอ
อุ้ย
ไมโครก็มีนะ
เพลงอะไร
เจอใครก็อยากจะมุดลงดินลูกเดียวตัวอะไรมุดลงดินตัวนิ่มหอมบ้าบอ
แล้วชอบปากคอ
อะไรเพลงอะไรพี่
เพลงเนี่ยปากคอ
เพลงอะไรพี่
ส่งอย่างแบดแต่จังคอยเธอไปอินกับผู้ชายแบดบอยแบดบอยแบดบอยเฮ้ยคอไม่แตกก็บุญแล้ว
นี่พี่ร้องเพลงมันได้ด้วยเหรอ
ก็เกลียดไง
อีกสักหน่อยได้ไหมเนี่ย
ใครขอ
ไม่นี่แขกเขาขอมาเฮียส่วนขอมาจัดให้เลยจัดให้เลย
เฮียส่วนชอบเพลงนี้
เฮียส่วนชอบ
หมดแล้ว
เป็นไรพี่
อะไรก็เอ๊ะเดี๋ยว
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
โดนเสียง
โหเสียดายมากเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ร้องต่อไม่ได้แล้วดิแล้วรายการนี้เขาบอกเลยนะเนี่ยถ้าใครเสียงแหบเสียงแห้งเขาจะไม่จ่ายค่าตัว
เหรอ เขาพูดอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
ช่วง ร้านมหาสนุก
วันนี้ทำหมูกรอบหอมๆกรอบๆกินดีกว่า ปรับอุณหภูมิปรับเวลา ตึ๊ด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  อ้าวสุกแล้ว เจอ อ๋อของมันดีจริงๆ
กลิ่นมันหอมอะไรหอมไม่ถึงตรงนู้น
เครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับครับผมแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่ครับกลิ่นหอมไปถึงตรงนู้นเลย
ผมกำลังทำหมูกรอบด้วยหม้อทอด 3 in 1 ครับผม
เป็นหม้อทอดแบบไร้น้ำมันหรือเปล่า
ใช่ครับผม
โอ้ยดีเลยลุงกำลังหาวิธีการทอดหมูยังไงไม่ให้มันติดกระทะอยู่พอดี
ต่อไปนี้ลุงจะทอดไม่ติดกระทะแน่นอนครับผมเพราะลุงทอดด้วยหม้อ
ดีหม้อนี้มันดียังไงอ่ะ
เอาหม้อนี้เป็นหม้อ 3 in 1 นะครับผมทำได้ทั้งทอดอบย่างในหม้อเดียวครับและทำอาหารได้รวดเร็วมากๆเลยครับลุง
โอ้ยมันดีแบบนี้นี่เองลุงขอจัดสักหนึ่งใบนะ
จัดไปครับผมเครื่องครัวสมายเติมความสุขทุกครอบครัวครับผม
เอ้ยจัดให้ลุงลุงขอชิมหน่อยได้ไหม
แทะเลยครับลุง
แทะหมูดีกว่า มันดีนะ
ดีครับกรอบ
จิ้มซีฟู้ดกรอบกรอบ
กรอบหมูเหรอครับ
ฟัน
อ้าว
อ้าว
ลุงคนโน้นเนี่ย ขอเชิญทางนี้หน่อย
ให้ลุงไปตรงนู้น
ใช่มาทางนี้
มีอะไรอยู่ตรงนี้
ผมขอฝากรถคันนี้เพราะผมจะไปซื้อของทางโน้น ไปซื้อของทางโน้นเสร็จผมจะกลับมาทางนี้ ให้ลุงดูรถคันนี้ผมจะไปซื้อของทางโน้น ตกลงผมจะไปทางโน้นลุงอยู่ทางนี้
โอ้ย ไปพูดมาลุงเริ่มฉับชนแล้วเนี่ย ได้เดี๋ยวดูลุงให้ตกลงลุงจะดูอยู่ตรงนี้
ดูลุงหรือลุงดู
ตกลงลุงจะดูอยู่ตรงนู้นแล้วแกจะอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ผมอยู่ตรงนู้นลุงอยู่ตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้ว
ลุงไม่ได้สับสนคนเดียวแล้ว
ทั้งนู้นทั้งนี้
เป็นว่าเดี๋ยวลุงดูให้ ลุงไม่ได้แก่อย่างเดียวลุงสายตาดีด้วยนะเว้ย
แน่นอนนะ
รีบไปซื้อแล้วรีบกลับมาเลย
ถ้านั้นอยู่ตรงนี้ผมจะไปทางโน้น
เอาหม้อให้ลุงด้วยนะ
ครับผมขาวๆ
เอาหมูกรอบหั่นมาเลย
จัดไป
น้ำจิ้มมีไหมน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ลุงหน่อย
จัดไปครับลุง
เฮ้ยไอ้นุ่ม
ไปทางนู้น
ไอ้นุ่ม ไอ้พนุ่ม โอ้ย อะไรวะ ไอ้คนทางนู้น
ไอ้ลุง
รีบมาตรงนี้เลย
มันมีอะไรตรงนี้
ไอ้โจรมันขับไปตรงนู้นรถที่อยู่ตรงนี้มันขับไปตรงนู้น
อ้าว แล้วลุงเห็นหน้ามันชัดไหม
โอ้โหเห็นหน้าชัดแจ๋วเลยลุงจำหน้ามันได้
งั้นไปหาตำรวจกับผมเลย
อ้าวไปหาตำรวจทำไมวะ
จะได้ไปบอกว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงไง
ลุงไปหาไม่ได้หรอกลุงจำหน้ามันไม่ได้แล้ว
ก็ผมบอกว่าสายตาดีไง
ก็ลุงสายตาดีแต่ลืมบอกไปลุงเป็นอัลไซเมอร์
ลุงขี้ตู่บอกให้ดูคนร้ายให้ก็ไม่ดู
ลุงขี้ตู่อะไรล่ะลุงยุบแล้ว
อ๋อสภายุบ
ลิสีดวงยุบแล้ว
ตัวไง
มันขับไปแล้วเมื่อกี้หัวเราะ
อีกคนนึงเมื่อกี้ขาดไปอีกคนนึง
อะไรอ่ะ
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดยังไงอ่ะ
เบิร์ดดอกสะเดา
ใช่
เบิร์ดธงชัยไต
ฝนที่ตกทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ บ้าเปล่าฝนตกอยู่ทางนู้นอีกคนหนาวเป็นไปได้ไง บ้าไปแล้ว
เปรียบเปยหรือเปล่าพี่
ไม่จะเปรียบอะไรขนาดนี้
สติงดีกว่า
มาเลยประชันกันไปเลยใครดีกว่า
ได้เลยคนละท่อนเลยไหม
อ้อยเหรอ
อะไรเล่นอะไรอ่ะ
เนื้อเพลง โอ้ไม่ได้ช้างมากินอ้อย
จัดเพราะๆไปสักหนึ่งบทเพลง
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเฮียสมส่วนครับผมถ้าผมร้องเพราะปรบมือให้ด้วยร้องดีน่าจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับ น้ำตา ลาไซครับ
ลาไซ
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง
โย่และนี่คือสิ่งที่เด็กฟันแข็งแรงเหมือนกับคุณเอาเหล็กกันน้ำพูดเบาๆจะไฟไปเจ็ด
พนา ตามหาหมดทาง
ก่อนจะซิ่งก็จะกิ้งมาบอก
เจ้าทิ้งสัญญาหรือนาง
ซิ่งก็จะวิ่งไปบอก
ที่อ่าง
ชาติชองสาว ชาติชองสาว ชาติชองสาว
นางมาให้แม่เอ๋ยใหญ่ลงไปในท่าทองสาว ตัวพี่ดม
อะไร
เฮ้ยอะไร
ท่าทองสาว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อยู่ๆใครตบข้าวเย็นวะ
หัวผม แล้วน่าเกลียดไหมเฮียเขาดูอยู่มาตบดังเปี้ย
เคิมกันทำไมเรา
มาเปี้ยทำไมแล้วมันดูโหดไหม
ก็โหดหรอกคุณไปเคิมเนี่ย
ไม่ต้อง
ทำให้ลูกทุ่งเสียหาย
เฮ้ยสู้ไม่ได้ดีกว่า
ไม่ต้อง
ไม่ได้อย่างงี้เดี๋ยวผมแก้หน้าให้เดี๋ยวผมจัดการเองจัดการเฮียไม่ได้ หน้ายังไม่ได้
เอาอีกแล้ว
ขยี้โอ้
นี่ไปนะ
ลูกทุ่ง อาจารย์ก้าน
ก้านแก้วสุพรรณ
ก้านกล้วย
อมตะ
ก้านแก้วสุพรรณ
ก้านแก้วสุพรรณ
ถูกต้อง
ที่นิกเนื้อนามเคยเอามาทำเป็นอัลบั้มหยิบผิด
หยิบเฮ้ยหยิบ10ไม่ใช่เหรอ
หยิบ10
ดีเคยผ่านตามา จะเชื่อมันอยู่แล้ว
อัลบั้มหยิบสิบ
หยิบสิบ
ใช่ผมบางคนไปคิดว่าอ้าวเพลงอาจารย์ก้านแก้วสุพรรณร้องเฮ้ยนั่นเป็นของนิกเนื้อนามไม่ใช่จริงๆแล้ว
ต้นฉบับ
ของคืออาจารย์ก้านแก้วสุพรรณ รอยไถแปร
นี่เจอเพลงนี้ไป
เอาเพลงฮอตฮิตใน TikTok วัยรุ่นฟันน้ำนมกันเลยดีกว่า
ใช่
เพลงของไฮไฮ
ไฮอาภาพร
อะไร
เปเปอร์เพนครับ
ใครวะ
ทรงอย่าง bad sad อยากบอก
ดัง
ไม่รู้จัก
อย่าไปสนใจ
ไอ้ที่บอกว่าเป็นเพลงชาติของเด็กอะ
ใช่
ใช่
วัยรุ่นฟันน้ำนม
อ๋อเหรอนี่
วัยรุ่นอะไร
วัยรุ่นไหน
ฟันปลอม
อ้าวโอ้โห
ก้านแก้วสุพรรณ
เชิญครับ
เอาเลยเอาเลย
จัดไปครับพี่
ทุกขออีกสักหน่อยได้ไหมครับ
ขยันกินซะด้วย
เอาไว้ให้แขกเขากินมั้งครับ
กินอิ่ม
จังตังอยู่ครบเราดิ
ทุ่งนาแดนนี้
นี่ไงกินสักเพี้ยนเลย
อย่ายอมแพ้
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีเอามาขอโทษ
เดี๋ยว
คุณแกล้งมาหน่อยแกล้ง
ทุ่ง
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
เหยียบเลย
เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไทยแล้วเศร้า
เฮ้ย ส่งยังแบดแซด
ที่ล้างนั้นมีแต่ฟางแต่ลวงข้าวเห็นเขียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา เล่นเอาใจเรา สะท้อน ทุ่งนาแดนนี้เคยมีแบดบอย ไถนาก็แซดบ่อยๆไถไปแล้วก็เจอแบดแมน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่แบดบอย
แซดมาขอ
โอ้โห
หมดฝั่งนู้นมากินฝั่งนี้
ลาไปโต๊ะนี่
มันสมาธิเสีย
ไม่ได้
โอ้ยสู้ไม่ได้นี่นะ
พี่อย่าไปยอมแพ้
สู้ดิ
ต้องจัดพี่เป้าสายัน
เอาแล้ว
ส่งใครมา
ฮะ
ส่งใครมา
ส่งใครวะ
นี่ไง
พี่เป้า
จริงปะเนี่ย
เออ
อุ้ยได้อะเพลงอะไรฮะ
ราชาเพลงลูกทุ่งทำไมต้องบอกด้วย
เฮ้ย
จะได้เอาสตริงไปสู้ได้ไง
สู้ไม่ได้ก็ยืมก็แพ้ไปสิ
ไอ้ช่วยไม่ได้พี่พูดแบบสายันให้ดูเจอแล้วของแท้
ก้อนหินนั่น
เฮ้ยโอ้โหสูสี สูสี
อ๋อนั่นสังทองอ๋อ มาซะเร็วจริง แล้วก็ปรับเสียงไม่ทัน
นี่มีท่าทางด้วย
ก่อนอื่นนั้น
นี่ไงเป็นไงเฮีย
สายันสัญญา ต้องขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับท่าน รักสายันไม่ต้องมากครับท่าน รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆ เท่านั้นสายันก็พอใจแล้ว เอาใจคนอีสาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โปรดวิ
โอ้ย
ได้ว่ะ
ของแท้
เดี๋ยว
เสียครับ
ครับผม
สายัน เกรงครับ
ไม่ต้องเกรงใจครับ
เกรงว่าจะปลอมครับ
นี่ทอง
ทองคำ
ใช่ทองคำครับหน้าร้อนนี่ต้องใส่ทองครับ
ทำไมหน้าร้อนต้องใส่ทอง
เพราะทองไม่รู้ร้อนไงครับ
เสียเก็บไว้นะครับกราบขอบคุณอย่างสูงเลย
เท่าไหร่เนี่ยหนักเท่าไหร่เนี่ยหนักเท่าไหร่
หนักเท่าไหร่ครับ เส้นนี้เท่าไหร่ครับเส้นนี้
20 บาทครับ
อู้หนัก20 บาท
ชุบที20 บาท
ไม่เอาสีไม่เอากระดาษทราย สี5 บาทกระดาษทราย15ไม่เอา
เสียตัดมุกไปเลยครับ
ขอบคุณมากครับเสีย เอาเสียยังจะทำอะไรกับผมอีกเนี่ย
จะให้ยันไง
โต๊ะสอง
ตึงเนาะ
เหมือนมอบทองให้เขาทราย ผมไปถามว่าพี่เขาทรายครับถามจริงๆ ทองที่ได้มามีปลอมไหมมันบอก ประมาณ 70%
โอ้โห 70% นี่แท้
ปลอมครับ
น่าจะโดนไปหนักอะ
เป้าครับทองใส่ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
พี่เป้าหัวโตเลย
เสียอัมเป้า เป้าไม่โกรธครับ
เพราะว่าคนหัวโตฉลาด
โอ้โหชอบ ชอบจริงเลยแฟนลูกทุ่งเลย
อุ้ย โอ้ย ไม่เหมือนสน็อกเกอร์ดำน้ำได้เลยอ่ะ
ที่น้องขับปอร์เช่ฟินฟินฟินนะ
อ๋อได้ไหมเนี่ย
ใช่นั่นพี่เปิ้ล ขอบคุณมากครับเสียนะรับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมร้องเพลงเอาชนะมาเลยเสียไม่ต้องห่วงเลยอ่ะก่อนอื่นนั้นสายันก็ขอขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่ให้เกียรติและก็ต้อนรับกับบทเพลงลูกทุ่งด้วยดีเสมอมา รับฟังเลยนะครับในช่วงต่อจากนี้ไป ไก่จ้อ
ไก่จ๋า
เสน่ห์ของเล่นหน้า
ชอบ
ไก่จ๋าครับผมเพลงนี้แต่งโดยอาจารย์ปิยะตระกูลราช
เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ใคร ชายเจ้าน้ำตา
เอ้าวายตายแล้วครับสักปากครับและบรรดุของเตยไอ้วายตายแล้วครับสักปากครับและบรรดุของเตยเอ้าแน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงหลอกเอ้าแน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงหลอกเอ้านายตายแล้วครับสักปากครับและบรรดุของเตย วายตายแล้วครับสักปากครับและบรรดุของเตย
เขาว่า ไก่นั้นไปสัก สักที่ตรงหัวไหล่ จะสักไก่แต่ได้ประดู
โอ้ ปลาคาไปไหนอะ
ปลาคาไม่เข้า
ไม่ว่า
แพ้แล้ว
ได้สมาธิมันไม่ได้
สติงชนะ
แต่ยังไงอะไรนะ
สติงชนะ
แต่ยังไงแล้วแต่สตริงหรือลูกทุ่งมันก็ทำให้คนมีความสุขได้
ถูกต้องอย่าไปแยกอย่าไปแยกนี่คือเขาเรียกว่าคนเราไม่มีดนตรีการถ้าคนเราไม่มีดนตรีการ
ใน คนชอบคนนักอีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะเข็นคกขึ้นภูเขา
คิดกบฏอัปลักษณ์
เอามารวมกัน
ถูกต้องดิพี่
ทิศกบฏอัปรักษ์
เพราะฉะนั้นรักษาเอาไว้ให้ดี
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นภาษาสำเนียงการพูดหรือการประพันธ์เพลงอะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้เราอยู่ได้เพราะเสียงเพลง
ใช่
ช่วยให้ชโลมจิตใจ
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทั้งลูกทุ่งและสตริงจับมือครับ
แต่ที่แน่ๆถ้าอยากมีความสุขสนุกสนานมาที่เริงร่าคาเฟ่ของเรา
ที่นี่เลยครับ
ที่นี่มีทั้งโชว์นักร้องมีโชว์ตลกให้ท่านได้ครบครันเลยดีกว่า
ถูกต้องเลยนะครับ
ครับ
ทีมงานพวกเราลากันไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ขอไปครับขอไปครับขอไปครับ
เดินมานะ
ไปเศร้าฉันงั้นนะ
ฉันเหมือนวลีอ่ะ
ไม่มีอะไรก็ร้องไห้
เธอชอบบุรีเนี่ยชอบบุรี
ไม่ได้บุรีไม่ได้รู้
ว่าฉันต้องเดินมาโรงเรียนนะฉันยังไม่
แล้วยังไงเล่าสิเดินมาโรงเรียนแล้วทำไมอยู่ๆมาร้องไห้มันแสดงว่าต้องมีอะไรที่รันทด
ว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
แมวข้าวให้น้องกินฉันก็ไม่ได้กินข้าวแล้วฉันก็ตาลอยไง
แล้วหลังจากนั้น
ฉันก็ง่วงนะ
โอ้ย